สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินเมนูอะไรกัน
ผัดมาม่าหมูกรอบเผ็ดคูณร้อย
เผ็ดคูณร้อยเหรอ
ใช่คือผมตั้งชื่ออลังการมากวันนี้
อือหือ
ดูจากสีไง
<laughs> พริกของเราเกินร้อยอีกหลายเม็ดนะเนี่ย
เกิน
นี่นี่
โอ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเม็ดพริกนี้มีหลายเม็ดนะ นี่นี่นี่
หืม
นี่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 
อ่ะอย่าไปเทนะโอ้โห
<laughs> เกินร้อยคุณผู้ชม
เกินร้อยแน่ๆคือมันเผ็ดแน่
อ่านะครับผม วันนี้เราก็มีหมูกรอบด้วยนะคุณผู้ชมนี่
กรอบไหมกรอบไหม
กรอบสิครับ
เอ้ยอันอื่นก็ไม่กรอบอะ
แทบไม่ได้ยินเลย <laughs> วันนี้เราผัดใส่อะไรบ้างวันนี้ บอกคุณผู้ชมหน่อย
โอ้มีหลายอย่างเลยอะมีใบกะเพรา
นี่
มีฮอทดอกแล้วก็มีเอ่อลูกชิ้น
อ่า อ่า ไส้กรอก
ไส้กรอกประมาณนั้น
อือหือ สีไม่จัดเลยวันนี้
โอ้โหนี่ไม่จัดอะ
จะใช้มือนะคุณผู้ชม ไม่ใช่จะจับนะ
อืม อืมก็อร่อยเลยอะ
พริกไหม้เลยอ่ะ เกินอ่ะ
หอมดิ
ผัดผัดนานเกินอ่ะ มันไม่หอมมาดิมันไหม้ไปแล้วมันขม
อ่ะ
หมูหมูครับลองชิมหมูก่อนคุณผู้ชม วันนี้ทำหมูกรอบเองนะ
อืม
ทีแรกกล่าวว่าจะหั่นเป็นชิ้นใส่เลย ดูแล้วมันจะไม่กรอบก็เลยแบบเอาแบบนี้ดีกว่า
กินกับมาม่าน่าจะอร่อยนะ
อือหือหมูกรอบเรานุ่มอย่างเลย
อืมหนังเหนียวนุ่มหนึบ
อืมกรอบอยู่นะ
ฮะ
กรอบอยู่กรอบอยู่
อืม
แสดงว่า
หนังอ่ะ
แทงหมู ไม่อันนี้ไม่พุนไม่ค่อยพุน
ใช่
มันก็เลยไม่ค่อยฟู
หนังหิน ถ้าแทงพุนนะเนื้อมันจะแบบว่า เข้าไปถึงเนื้อแหละแทงจนแบบโดนเนื้อแหละอร่อยนะ
จะอร่อย คุณผู้ชม
ไม่ทันใจละ
<laughs> มาครับผมวันนี้มาม่าอีกแล้ว
เมนูสำหรับคนนอนดึก
อืม
อืม
ใช่เผ็ด
นี่กับมาม่าอร่อยเลย
ผักก็มีครับผม จาก
กลายเป็นหมี่ไปแล้ว
<laughs>
จากมาม่ากลายเป็นหมี่ไปแล้ว อืม โอ้เหนียวนุ่ม
เป็นไงล่ะฝีมือ
อร่อยอยู่
หอมกะเพราอยู่เนาะ
หอม
อืม
แต่ของคนเกาหลีเขาไม่มีใบกะเพรานะ <laughs> กินกับอันเนี้ย หมูกรอบอร่อยเลยอ่ะ อืม
อืม มันมีความ นุ่ม มีความกรอบ มันมีความเค็ม
เค็มอะไร
เค็มเกลือพี่ใส่
อืม
ไม่ได้เค็มที่มือหรอก
อืมล้างแล้ว
<laughs> ล้างมือแล้ว บรรยากาศร้อนๆ กินของเผ็ดร้อนอีกมันจะไปไหนอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันมีไส้กรอก ที่อีกอันนึงหอมอร่อยมากทุกคน พันอย่างก็มีแล้วตอนนี้
อืม
อ่ะ อันนี้ไงครับกินแต่หนังครับ
ก็หนังมันอร่อยอ่ะ เนื้อก็ได้ผมขอเนื้อ เอามันให้พี่เกม พี่เกมชอบ นะ นี่
อืม น้ำเย็นอยู่นะ
ไม่มี เปิดในกระติกเมื่อกี้ก็ไม่มี
<laughs>
มีแต่น้ำก๊อกจะกินไหมล่ะ
โอเคครับผมมีแต่น้ำอุ่นด้วยวันนี้ เป็นจังไดล่ะ แล้วกินเผ็ดด้วย เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งมาด้วย
อืมอุ๊ย
<laughs> ฮะ
กัดมือ
อืมพยายามอร่อย
อืม เอ้า เอ้ย
อันนี้กี่ซองนะให้เรา ทำอันเนี้ย
ห้าซอง
ทำไมเยอะเยอะเยอะจัง
เยอะมาก มันอืดไงอืดน้ำ
อืม
เมนูที่แบบว่าแสบถึงทรวงอ่ะ
ร้อนของซวง แต่เขาไม่ได้เจ็บ ถึงก้นบึ้ง
น้ำตาแทบไหล
แต่ก็ไม่ได้เจ็บได้แสบเหมือนก้นบึ้งเหมือนคนโดนทิ้ง ตัวยัง อ้าว อืม คุณผู้ชมครับ มาช่วยผมกินหน่อย
คุณผู้ชมก็ไม่เอาหรอก เผ็ด
ทำเองเผ็ดเองใช่ไหมเผ็ด
ทรมานเอง
เผ็ดคูณร้อยเลย <laughs> แต่มันก็เด็ดดี
นี่แหละอุ๊ย ผมรู้สึกถึงมาม่ามาเลเซียละ ลิ้นเราจะชาหน้าเราจะชา
แต่มันก็เด็ดดีชอบ
ใช่เหมือนตอนโดนทิ้งอะชาหมดทั้งตัวเลย
บาดใจ
บาดปอดเลยละอันเนี้ย
หาอะไรแอมเลย
อืม
อิ่ม อีกคนละคำสองคำคุณผู้ชม
ปากบุญไหม
ไม่เบิ้ล มันเบิ้ลอยู่แล้ว
โอ้โห
อืม
ชาชา ประสาทรับรสชาติหายมาแล้วผมอะ ได้แต่รสชาติเผ็ดเลยตอนเนี้ย
ไป อีกคนละหนึ่งคำเดี๋ยวเราจะไป ซื้อน้ำเย็นๆกินกันครับคุณผู้ชม สะใจเลยไหนบอกว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆก็จัดมาม่าเผ็ด
เอาซะบ้าง มันจะง่วงไง
อืม
ผมกลับมาจากโรงเรียนผมชอบเพลียเอาสักหน่อย
หมูไม่ค่อยลดเลยอ่ะ
กินแต่มาม่า หอมใบกะเพรานะ
เป็นยังไงครับผม วันนี้จัดมาม่าเผ็ดคูณร้อยให้กินเลย
แสบถึงทรวง
อือหือแต่ก็ไม่เจ็บเหมือนโดนทิ้ง
ใช่โอ้ยอย่าไปพูดแล้ว
<laughs> โอ้โหวันนี้น้องนนท์ไม่กินหมูกรอบพี่เลยอ่ะ
ก็มาม่าอร่อยอ่ะ
คุณผู้ชมน้องไม่กินหมูกรอบผมเลยผม
อมน้ำมันมากเลยหมู
<laughs> เสียใจมากเลยวันนี้หมูไม่ค่อยลดเลยคุณผู้ชม ซื้อหมูมาหนึ่งกิโลแล้วก็มาทำหมูกรอบนะครับผม
สัตว์รับรู้แบบว่าช้าลงอ่ะ
น้ำลายไหลน้ำมูกย้อยเลยครับผมโอเคครับเผ็ดแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปหากินน้ำกินท่าก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหยังไม่หมดเลยนนท์เพิ่งเผ็ดเอ้า
พูดจับต้นชนปลายไม่ได้แล้ว
เออ
ลิ้นชา โอ้โห